สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC สาวน้อยแพง สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนพี่น้องครับ วันนี้ครับมาพูดถึงงาน อยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่บขส3ครับหน้าบขส3เป็นงาน เสน่ห์อีสานม่วนซื่นครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก่อนจะไปเว้าบรรยากาศงานเขาไปเบิงเขาเว้าพูดถึงบรรยากาศหลังเวทีก่อนครับพี่น้องก็คือ บรรยากาศหลังเวทีอีหลาวีเฮากะ ส่งไหวฟ้าน้องก็ออกมาต้อนรับครับต้อนรับก็มีผู้ใหม่ร่างใจคือนายห่างทวีชัยท็อปล่าไดมอนด์ทวีชัยท็อปล่าไดมอนด์ครับ คุณแม่บัวพันธ์ทั้งโสมกับมานั่งให้กำลังใจ หลังเวทีกับบอโจอยู่ครับอีหลาเมื่อกี้เขากะ ไปไหว้ไปเคารพไป คือตามมารยาทอีหลากะจังสันอยู่แล้วพี่น้องให้นับถือผู้ใหญ่แต่ว่า บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นครับเป็นไปด้วยความอบอุ่น โดยเป็นความอุ่นโดยดีพี่น้องเพราะว่า อย่างนายห้างทวีชัยท็อปไลน์กะมี สามารถที่ดีกับวงสาวน้อยบอโจนะครับทุกวงในวงการหมอลำนะครับผม บาดนี้ครับมาพูดถึงบรรยากาศ การแสดงเมื่อคืนครับ หลังจากงานแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เทพธิดาลำเพลินดาว
งานแรกของสาวน้อยเพชรในเมื่อคืนครับ
อุ๋งอิ๋ง
บรรยากาศกะ
บ้านแพง
คือว่ากะหนักหนาสาหัสขึ้นพ้องเพื่อเพราะว่าก่อนรถเขาบ่ได้ติดลมรถเขาบ่ได้ต้องขนของไป ก่อนจะตั้งเวทีได้ก็ ปาเก่าเกือบทุ่ม2 ทุ่มแล้วก็จอ LED พี่น้อง บางจอ LED ก็ติดบ่ทันช่วงแรกอะ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะแสดงทันบ่เพราะว่า ในระหว่างนั้นก็มีเวทีอีกเวทีหนึ่งคือเวทีหมอลำซิ่งครับ อยู่ในงาน เวทีนั้นจบ3 ทุ่มกับเป็นเวทีของสาวน้อยจะได้เล่น ผมก็นั่งเบิ่งไลฟ์สดของ ช่องเจลวันต่างๆนะครับเนาะกันลุ้นกันว่าจะเสร็จทันบ่ แต่ก็เสร็จตอนแสดงเนี่ย เริ่มแสดงบ่ทันติดพี่น้องจอเนี่ยผมก็ว่า เอากำลังส่งกำลังใจให้อยู่แล้วบ่น้อว่า แล้วก็ แสดงไปได้ประมาณ 4-5 เพลงนี่พี่น้องเพิ่นก็ ตัดขันตลกแล้วก็เริ่มจากตลกมาครับพี่น้องจอกลับมาสวยงามคือเก่า จอกลับมาสวยงามคือเก่า แล้วก็เต็มที่คือเก่าเสียงก็มาเต็มที่จอนี่ เขาเป็น FC ก็อุ่นใจเพราะว่านี่คือการเปิดงานของการท่องเที่ยวในประเทศไทยเด้อพี่น้อง การท่องเที่ยวนี่เขาต้อง เต็มที่เพราะว่า เขาจะส่งออกไป โปรโมททั่วประเทศเป็นทั่วประเทศทั่วโลกแล้วก็ อุตส่าห์เขาได้มางานจังซี่เขาต้อง โชว์สีเสียงได้เต็มที่แต่ก็ ถึงจะมาช้านิดนึงพี่น้องแต่ก็มาครับ แต่ก็มาแบบสวยงามเลยครับจอ LED มาแบบ สุดยอด แล้วก็น่าทึ่งก็คือโชว์อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเมื่อคืนพี่น้อง เสียงน้องมาแบบเต็มใสกังวานมากเลยร้องเพลงนี่ มาแบบเต็มสุดยอด อุ๋งอิ๋งนี่ ขนาดผมฟังจากมือถือที่ไลฟ์สดเด้อพี่น้องบ่ได้ฟังจากจอ สมัยไลฟ์ตอนไลฟ์สดน่ะมันจะมีเสียงจากมอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้ฟังจากเขาตั้งไลฟ์สดไว้เสียงออกจากลำโพงพี่น้อง ป๊าดเสียงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาพี่น้องสุดยอดอีหลีเสียงน้องนี่ ทะลุทะลวงทุกอย่างเลย เสียงนี่สาดพุ่งขนาดเสียงอุ๋งอิ๋ง ขนาดเสียงโทรศัพท์ไลฟ์ซื่อๆนี่ยังขนาดนี้พี่น้อง ถ้าเฮาไปฟังหน้างานจะขนาดไหนเพราะว่า เสียงอุ๋งอิ๋งนี่ ตามที่ฟังนี่สุดยอดครับ บอกตรงๆเลยผม ฟังแต่ในโทรศัพท์ฟังเสียงจริงผมบ่เคยไปฟังขนาด แต่ว่าก็มีคนบอกฟังว่าเสียงจริงน้องเพราะแฮงจะถือโอกาสไปฟังอยู่ จะถือโอกาสไปเบิ่งอยู่พี่น้องสำหรับติดตามน้องมาโดนเป็นหลายตั้งแต่แรกที่เขามานี่แหละ แต่ก็บ่ได้เคยฟังเสียงสดจักเทื่อ ฟังจากเสียงโทรศัพท์นี่ก็สุดยอดแล้ว เสียงน้องนี่ สาดพุ่งกังวานดีอีหลีครับสำหรับเสียงอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ผู้ใดว่าน้องลำเพลินบ่เป็นเด้อพี่น้อง ลำเพลินกองน้ำนี่ครับ ป้าอุ๋งอิ๋งนี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องต้องใส่ลำเพลินแบบสุดยอดครับ ลำแบบ อ้อบ่มีที่ติครับพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งแบบ ม่วนหลายลำเพลินตีกองน้ำน้องนี่ นี่ครับเมื่อคืนนี่ อุ๋งอิ๋งก็บ่เฮ็ดให้ FC ผิดหวังก็ FC ก็บ่ให้ผิดหวัง FC ก็เข้าไปแบบถ่ายรูปถ่ายหยังคือเก่าคือบรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศปีที่แล้วจั่งใดก็ฤดูกาลที่คือเก่า หลังจากน้องออกมาเวทีนี่ ก็จะมีคนเข้าไปถ่ายรูปหุ่มอยู่หน้าเวทีให้ทิป คือเก่าบรรยากาศเก่าน้องยังกระแสดีคือเก่า หลังจากเล่นอยู่ขอนแก่นนี่งานต่อไปเล่นอยู่อุดรครับวันที่28ครับพี่น้องวันที่28วันเสาร์ที่28เล่นอยู่อุดรผู้ใดใกล้ก็ไปเด้อครับเด้อ ก็ครับผมที่อัดคลิปนี่วันที่28น่ะตอนแรกก็อยู่อุดร ก็ถือว่าเมื่อคืนนี่ก็ พอได้ครับสำหรับเวทีเพราะว่าถือว่ากลับมาเร็วอยู่เพราะว่าตั้งบ่ทันผมก็ใจหายโอ้หน้าโซ่หน้างานท่องเที่ยว เสน่ห์อีสานม่วนซื่นแนวนี้ก็ น่าสะ ให้ตั้งแต่เริ่มต้นแต่ละกะถือว่า มาช้าแต่กะดีกว่าบ่มาเลยครับสำหรับแสงสีเสียงเมื่อคืนนี้ ถือว่าเต็มร้อยให้ร้อยเลยครับคลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของ สาวน้อยเพชรแพงมาฝากพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อถ้าเว้าบ่ชัดถ้าเว้าบ่ อื้ออาจังไดก็ขออภัย เป็นอย่างสูงเพราะว่าบ้านนอกออนชอน เป็นมือใหม่ในการเฮ็ดคลิปครับ ในการมานั่งเว้าครับพี่น้องก็เลย อาจจะ บ่ถูกใจบางคนถูกใจบางคนก็ขออภัยนำนะครับเด้อ เพราะว่ากำลังฝึกหัดจะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่1พฤศจิกายนนี่งานกฐิน บ้านหนองคู งาน พ่อเอกแม่หน่อยอีหล่าครับผู้ใด อยากไปร่วมงานหรืออยากร่วมเฮ็ดบุญซื้อบัตรออนไลน์เลย ซื้อบัตรออนไลน์เฮาบ่ไปกันเลยครับซอย ก็มีรางวัลลุ้นคือกันครับซื้อบัตรน่าจะบัตรละ120ครับตามที่ได้ยินมาครับ120 บาททักไปที่เพจพ่อแม่น้องอิงหรือบ่าวโทนก็ได้ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ